แต่งหน้าพ่อแม่เอาไว้
ด้วยความว่างของวันนี้นะคะ เราจะนั่งวาดรูปค่ะ เหนื่อยมากเลยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาเจอกับใครพิติ Soundtiss ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกับชีวิตบ้าง ช่วงนี้คือบอกเลยว่าเปื่อยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาอัปเดตสกินแคร์ด้วยว่าใช้อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาล้างหน้ากันนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะล้างหน้าด้วยสิ่งนี้นะคะ คือช่วงนี้ใช้ที่ล้างหน้าของ GroundPlan นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า Black Snow Deep Cleanser นะคะ ขออภัยในความเปรอะเปื้อน ข้างในมันจะมีเป็นตัวแบบว่าผงไข่มุกสีดำที่ละเอียดมากๆ
มันจะไม่เหมือนสครับอะทุกคนคืออันนี้มันจะละเอียดกว่ามากๆแล้วก็เวลาใช้ลงไปที่หน้าแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบทำลายหน้าเรา
คือเวลาใช้ทุกคนเราจะต้องแบบล้างหน้าหมาดๆแล้วก็วนตัว Black Snow ให้ทั่วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วมันก็จะกลายเป็นฟองสีขาว แล้วมันก็สามารถแบบดูดซับสิ่งสกปรกขึ้นมาจากรูขุมขนได้ เขาก็เลยเรียกว่า Black Snow นะคะ เพราะว่าจากสีดำเนี่ยมันเป็นสีขาว Deep Clean ล้ำลึกสมชื่อเลยนะทุกคน เนี่ยทุกคนเวลาล้างหน้าเราจะรู้สึกเหมือนมันมีแบบผงไข่มุกเล็กๆที่วนๆอยู่ที่หน้าเรา แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บนะ มันไม่ได้แบบบาดหน้า ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือชอบมากตรงที่ว่าเวลาล้างเสร็จแล้วมันไม่เอียนอาร์ตเลยอะเพราะว่าบางทีที่เราล้างหน้าเรารู้สึกว่ามันแบบหน้าเรามันจะแห้ง แต่ว่าเนี้ยคือไม่แห้งเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำต่อก่อนนะคะทุกคน เธอจะดูฉันอาบน้ำไม่ได้นะ เราจะมาลงสกินแคร์กันต่อ ซึ่งสกินแคร์ที่เราใช้ก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับตัวที่เราล้างหน้าไปเมื่อกี้นะคะก็คือ GroundPlan นั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่ตาม ไอ จี ตู่อยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบเราก็ลง story ไปเนาะว่าเราจะลองแบรนด์นี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราลองมาได้ประมาณสามสัปดาห์แล้ว เราก็จะบอกว่า ทุกคนดีมากอะตัวแรกที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า twenty-four Hour Secret Mist Plus นะคะ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยก็คือเปิดฝา <laughs> ใช่ มันก็เปิดฝาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ฉีดไปที่หน้า มันไม่ใช่สเปรย์น้ำแร่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมาเป็นรูปแบบสเปรย์ก็ตาม แล้วก็อันเนี้ยเคยบอกไปใน story เราว่ากลิ่นหอมมาก ซึ่งเป็นกลิ่นหอมจากพืชธรรมชาตินะคะ ซึ่งเราก็ได้รู้มาว่าเขาไม่ได้ผสมน้ำหอมเลย ที่เขาไม่ผสมน้ำหอมเพราะว่าเขาเน้นสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ชอบมากตรงที่หัวสเปรย์ทุกคน คือเขาทำออกมาละเอียดมากเวลาที่แบบฉีดไปที่หน้า
คือเรารู้สึกเลยว่าละอองที่ออกมามันมีความละมุนตุ้นมาก มันนุ่ม มันแบบเนื้อละเอียด
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหมือนฝนตกลงที่หน้าที่มันเม็ดใหญ่นึกออกปะตัวนี้นะคะเขาสกัดมาจากพืชที่ชื่อว่า Witch Hazel ซึ่งมีคุณสมบัติหลายอย่างมากนะคะก็คือเพิ่มความชุ่มชื้น ลดการอักเสบ ลดพวกผื่นแดงคันต่างๆนะคะแล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้เข้มข้นมากๆนะคะคือไม่เจือจางน้ำเลยแล้วก็เป็น best seller ของเขาด้วย แล้วก็เป็น star product ของทาง GroundPlan เลย คือตอนเปิดตัวเขาบอกว่าขายได้เป็นล้านขวดในปีแรกอะเราฟังเราก็แบบว้าวสุดเวอร์วัง แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้สามารถเป็นสกินแคร์ตัวหลักได้เลยนะคะเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นมาก แค่เราฉีดใส่หน้าแค่เนี้ย แค่นี้เลยทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่คุณสมบัติเนี่ยคล้ายกันเลยกลิ่นก็มีความคล้ายกันด้วยนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยจะมาในรูปแบบที่ค่อนข้างต่างกันนะคะตัวนี้ชื่อว่า twenty-four Secret Mist Gel Moisture นะคะซึ่งเนื้อเขาก็จะเป็นเจลแบบนี้ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลสีขาวแบบนี้นะทุกคนตัวนี้มันจะมีความแบบคล้ายๆโลชั่นนะคะแล้วก็เป็นเนื้อที่เหมาะกับคนที่หน้ามันด้วยสามารถบำรุงเป็นตัวหลักได้เลยนะถ้าบางคนที่รู้สึกว่าเออมันก็เพียงพอแล้วอะไรเงี้ยก็ทาตัวนี้จบแล้วก็ลงกันแดดได้เลยนะคะหรือว่าบางคนที่แบบอาจจะมีครีมที่เนื้อเข้มข้นขึ้นทาทับก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ค่อยลงกันแดดก็ได้แต่ส่วนตัวนี้ลงแค่นี้นะคะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราไม่อยากให้มันเหนอะหนะมากซึ่งตัวนี้นะคะเขาปังมากจนได้รับรางวัล Award สองพันสิบเก้า นะคะอยู่ในหมวดของ Emotion จากทางเกาหลีนั่นเองซึ่งเขาให้ตัวนี้เป็นแบบดีมากๆที่สุดทั้งสองตัวเนี้ยก็คือส่วนผสมหลักๆของเขาก็คือ Witch Hazel นั่นเองซึ่งเขาบอกว่ากว่าจะได้หนึ่งขวดอะคือเขาใช้สารสกัดตัวนี้เยอะมากๆคือแน่นมากๆซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะได้มาตรฐาน อี ดับเบิลยู จี นะคะซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะจัดให้สองตัวนี้อยู่ในประเภทที่เป็น Green Grade นะคะก็คือปลอดภัยกับผิวหน้าของเรามากๆแบรนด์นี้เป็นสกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์จากประเทศเกาหลีเนาะซึ่งสารสกัดมาจากพืชธรรมชาติเหมาะคนผิวแพ้ง่ายเป็นสิวง่ายอย่างเราคือเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยก็แอบเป็นสิวง่ายอยู่เหมือนกันนะคะก็คือ GroundPlan ได้ยินมาสักพักแล้วว่าแบบเออมันก็ดังอยู่นะที่เกาหลีตอนนี้ก็คือมีขายในไทยมาได้สักพักแล้วนะคะ อ่ะสุดท้ายของเช้านี้นะคะเราจะมีการออกกำลังกาย outdoor กันแล้วก็ต้องทากันแดดกันด้วยซึ่งอันนี้จะบอกว่าเป็นกันแดดที่เราอยากจะให้เป็น favorite ครึ่งปีแรกของเราเลยเพราะว่าเนื้อดีมากแล้วก็ไม่วอกนะคะซึ่งตัวนี้นะคะชื่อว่า Oh My Family Non Chemical Sun Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นั่นเองนะคะเนื้อครีมเขาก็จะเป็นเยี่ยงนี้นะคะทุกคน ลงไปเลยเยอะๆทุกคนกันแดดประเทศไทยคือ ลงไปเลยค่ะซึ่งเนื้อเขาอะตอนแรกที่เราลงมาคือแบบเฮ้ยขาวมากน่าจะวอกไหมเนี่ยสรุปทุกคนเดี๋ยวดูนะพอลงแล้วคือแบบเรา love มาก คือลงเยอะมากดูดิแล้วคือชอบมากเพราะว่ากลิ่นอะเหมือนครีมเด็กมันจะมีความนมนมกลิ่นแบบครีมหอมๆซึ่งเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมากทุกคนดูดิ วนๆแล้วคือซึมเข้าผิวเลยสุด ดูดิมันทำให้หน้าผ่องแบบอมชมธรรมชาติอะลองเปรียบเทียบเมื่อกี้นะคะกับตอนที่ไม่ได้ทาหน้าจะมีความแบบหมองๆนิดนึงแต่พอทาแล้วหน้า bright มาก
คือใครที่แบบกลัวแพ้เราอยากแนะนำให้ลองนิดนึงเพราะว่าเนื้อมันดีอ่ะเนื้อมันแบบมันไม่อุดตันนะทุกคนเนื้อมันซึมไปเลย
แล้วก็ตัวนี้เขาเป็น Physical Sun Cream นะคะเหมาะกับคนที่เป็นแบบผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนที่เป็นสิวง่ายแล้วก็เขาบอกว่าทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวตัวด้วยนะทุกคนดูดิทาแล้วรู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกว่าเราทากันแดดเยอะทั้งที่เมื่อกี้บีบไปเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อนนะทุกคนนี่คือจริงๆปกติอยู่บ้านก็ไม่ได้แต่งหน้าป่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือถ่ายคลิปไงก็ขอหน่อยละกันนะเบาๆนะคะวันนี้ก็แค่ลงคอนซีลเลอร์นิดหน่อยตรงใต้ตรงใต้ตาไปลงไปกินข้าวกันเถอะนี่รับบทเป็นนางสุขภาพดีแล้วหนึ่งพอเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเราจะออกกำลังกายแล้วเราก็จะกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วเราก็จะลดของหวานลง เราเล่น ด้วยความว่างของวันนี้นะคะ เราจะนั่งวาดรูปค่ะ งงปะล่ะอยู่ดีก็นั่งวาดรูป แต่ว่าตอนนี้ปากกา มีแบตหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาออกโอ้ยเสียวแมวโดนกล้องมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะมาออกกำลังกายกันนะคะทุกคนก็เลือกคลิปก่อน เอาคลิปไหนดี เออ เหนื่อยแล้ว <laughs> ถูกอ่ะ
ไว้
เอาขึ้นมา เอาไม่ได้ sit up พอ sit up พอ
โอ้ตู่เก่งมาก ไม่เห็นหน้าพ่อแม่เอาไว้
เหนื่อยมากเลยทุกคนบายแล้วไปอาบน้ำนอนดีกว่าไม่ใช่กิจกรรมวันนี้มีแค่นี้ อ่ะทุกคนก็ดึกแล้วนะคะ จริงๆหลังจากออกกำลังกายก็มีทำอย่างอื่นบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายไว้ แต่ตอนนี้เราจะมาล้างหน้ากันนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะกับแบรนด์ GroundPlan นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Six Sense Aroma Cleansing Balm นะคะ คือต่อให้เราแต่งหน้าน้อยขนาดไหนยังไงเราก็ต้องล้างหน้าอยู่ดี ตัวนี้เขาจะมีที่ตักมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีร่องรอยการแขะแกะเกาของเราไปแล้วเนาะแล้วกลิ่นดีมากกลิ่นคือเป็นแนวแนวเดียวกับตัว mist กับตัวเจลเลยนะคะ เวลาใช้เราก็จะแบบตักเขาขึ้นมาแบบนี้ป้ายไว้ที่หลังมือแบบนี้นะฮะ แล้วก็วนๆไปที่หน้าแบบนี้นะฮะ ถูไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่ารองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ที่เราลงไปเนี่ยมันออกหมดนะฮะ แล้วก็วิธีการล้างบางคนอาจจะแบบล้างด้วยน้ำเปล่าเลย แต่ว่า ส่วนตัวตู่เนี่ยจะใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ด นี่มันก็จะได้เป็นตัว สิ่งสกปรกต่างๆออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน ลงสกินแคร์ก่อนนอนกันนะทุกคน อ่ะก็คือตอนเช้าเราใช้อย่างนี้แล้วเราก็ลงกันแดดใช่ไหมแต่ว่าตอนคืนอ่ะเราก็ต้องการความชุ่มชื้นต้องการการบำรุงหนักๆใช่ไหมเราก็จะลงตัวนี้เพิ่มนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Secret Cream Overnight Pack นะฮะเนื้อจะมีความแบบเข้มข้นมากดูดิเวลาแตะมันจะมีความแบบยืดหยุ่นมีความเจ้มจนสูงมากส่วนตัวเราชอบเอา warm ตรงมือก่อนแล้วค่อยแต้มที่หน้า ก่อนนอนก็คือโบกโบกสุดอะไรสุดคือเนื้อมันมีความพิเศษแต่ว่ามันเหมือนจะหนาทุกคนแต่จริงๆแล้วมันไม่มันไม่หนาเลยอะเพราะว่าเวลาลงไปแล้วเนี่ยมันก็ซึมเข้าผิวไวมากๆนะฮะเขาบอกว่ายิ่งทาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนนอนจะยิ่งกักเก็บพวกสกินแคร์ที่เราลงไว้ก่อนหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเขาก็มีส่วนผสมของแลคโตบาซิลัสนะคะที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะฮะส่วนผสมเราว่าปังมากเลยนะส่วนใครที่ต้องการความชุ่มชื้นมากๆจะบอกว่าตัวนี้แบบแนะนำมากโบกก่อนนอนคือดีตื่นมาแล้วผิวจะแบบเด้งมากทุกคนจะบอกว่าจริงๆแล้วนวัตกรรมการทำเนื้อครีมของทาง GroundPlan เราชอบนะเพราะว่าหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็ตามที่แบบเหมือนหนามากๆหรือว่าแม้กระทั่งตัวเจลหรือว่าครีมกันแดดอะส่วนใหญ่เขาก็ทำออกมาให้แบบเนื้อดูมีความแบบเหมือนจะเข้มข้นแต่พอลงแล้วซึมเข้าผิวไวมากอะไรเงี้ยก็คือเป็นความชุ่มชื้นแบบไม่ทิ้งความเหนอะหนะบนใบหน้าของเรานะฮะหลักๆก็จะเป็นแค่นี้เนาะก็คือมาลองตัวสกินแคร์ของแบรนด์เกาหลีให้ดูแล้วก็ให้ดูชีวิตประจำวันของเราที่แบบว่าพยายามเป็นคน healthy นะคะช่วงนี้เพราะว่านี่คืออยู่แต่บ้านก็รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรให้มันมีประโยชน์กับตัวเองบ้างก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับแบรนด์ GroundPlan นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีที่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวง่ายนะคะใครที่อยากไปลอง GroundPlan ตามเราก็ลองเลยนะเพราะว่าอันนี้ก็คือลองใช้จริงมาสามสัปดาห์แล้วนะคะแล้วก็สิวไม่ขึ้นไม่แพ้นะคะที่สำคัญคือใช้แล้วดีมากทำให้หน้าแบบชุ่มชื้นมาก ดูสิซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะการดูแลผิวหน้าของเราก็คือแบบเราก็ต้องทำทุกอย่างควบคู่กันไปนะไม่ว่าจะเป็นการลงสกินแคร์การทำความสะอาดผิวหน้าการทานวิตามินอะไรต่างๆไงก็ทำให้ทุกอย่างมันแบบเสริมกันเข้าไปหน้าเราจะได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ